สวัสดีน้องชายหมดไหมวันนี้ เจอใหญ่นะ
ใช่ครับ
เวทเราเสียเปรียบหรือไงครับน้องชาย
ก็เสียเปรียบตอนแรกจะได้ต่อยกับ
อืม
ไอ้เพชรเพชรอนุวัฒน์ครับร้อยยี่สิบ
อ่า อ่า
ก็เลยพอมาวันนี้เขาเปลี่ยนคู่ครับ
อืม
ก็เลยใหญ่
ก็เลยใหญ่ไปหน่อยเนาะต้านไม่ไหว
ครับผม
เป็นไง ไฟต์นี้ร่างกายเราคิดว่า ดีกว่าไฟต์ที่ผ่านมาไหม
ก็ถือว่าดีอยู่แต่เขาสูงครับต่อยยาก
อืมต่อยยากคู่ชกเราเนาะ
ครับผม ครับผม ไม่ได้แก้เกมมาด้วยครับ
อืม
ตอนแรกก็ต่อยกับคู่อื่นอยู่
อืม
ก็เลยใกล้บันแล้วก็เลยต่อยกัน
ถ้าเกิดมีโอกาสอยากจัดเจอกันใหม่เนี่ย เวทไหนอะถ้าคิดคิดว่า
ก็ประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดได้เลยนะ ถ้าเราซ้อมดี ชกเวทเราคิดว่าเราจะมีโอกาสชนะไหม
น่าจะ น่าจะมีโอกาสน่าจะมันกว่านี้
อืม อาฉีดเยอะด้วยเนาะไฟต์นี้เท่าไหร่ครับกี่หมื่น
ครับผม ห้าหมื่นอ่ะ
ห้าหมื่นเลย
แล้วก็ยกสุดท้ายเป็นแสนสอง
อืม ทั้งหมดแสนสอง
ครับผม
เสียดายเนาะ
เสียดายมาก
อยากขอโทษใครบ้างครับน้องชาย
ขอโทษทีมงานทุกๆกำลังใจด้วยครับ
อืม
วันนี้ทำเต็มที่แล้ว
อืม
ครับ
พูดกับ FC แฟนคลับเราหน่อย
ไปหน้าจะดีกว่านี้แน่นอน
เมื่อตะกี้ยกสี่ได้ได้หมัดโอ้โหเขา
เกือบได้รุ่นแล้ว
ว่า ใช่ไหมพี่ได้ลุ้นแล้วเนาะพี่ราคาตื้นขึ้นมาเลยเสมอ
ครับผม
ประมาณยี่สิบได้ วันนี้เป็นไงบ้างพี่ดูดูภาพรวมๆ
ใหญ่ครับ สูงครับแต่ยาก
ถ้าถ้าถ้าชกพี่ตอนนี้พี่พิกัดเท่าไหร่ที่พี่ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าพิกัดเท่าไหร่
เมื่อเช้าครับผม
มันเปลี่ยนคู่ชกมาเป็นร้อยยี่สิบสอง
อ๋อร้อยยี่สิบสองพิกัดนี้ใหญ่ไปเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาโอเคฝากอะไรถึงแฟน
ฝากไปแล้ว
มวยทางบ้านเอาไฟที่
เออพี่
ทำเต็มที่ครับ ขอโทษทุกกำลังใจด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากสู้ๆชาละวัน
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับน้อง
มาดูไอ้โดนลูกนั้นยุบนะนะหล่นเลยเกือบหล่นนะ
มันจังหวัดจะเตะซ้ายพอดี
เอาเอาให้ให้ออสสัมภาษณ์แต่ว่าผมแปลไม่ถูกแล้วเมื่อเช้า
ให้พี่พูดดีกว่า
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่วันนี้ตามแผนไหมหรือมีอะไรผิด
อ่าฮะ
ก็ตามแผนอยู่ครับ
พลาดไหม
เด็กเด็กวันนี้ต่อยดีมากครับเด็กผิดผิดคาดอยู่ครับ
ครับ เออ
วันนี้
ผิดคาด
ผิดผิดคาดผิดคาด
ช่วง ดีเกินคาด
ดีเกินคาดครับวันนี้
ช่วงไหนที่เรามั่นใจแล้วว่าชัชชัยน่าจะชนะละ
น่าจะดูก็สามยกครึ่ง
ยกสามไหม เออเออ
ก่อนก่อนโดนหมัดตรงนั้นเราก็มั่นใจละแต่ว่าเด็กกลับมาได้
เออ
เด็กเด็กโดนหมัดลูกนั้นก็กลับมาได้
ครับ เออวันนี้ที่ชนะเพราะอะไรวางแผนถูกหรือว่าเขาชกพลาดเองหรือยังไงพี่
คือเด็กเด็กฟังเรารู้เรื่องวันนี้ เด็กบอกให้เตะสายอย่างเดียว
อ๋อ
สื่อสารรู้เรื่อง
สื่อสารรู้เรื่องวันนี้เด็กเด็กตั้งใจฟัง แล้วก็คนที่มุมไม่เยอะเด็กไม่รู้
ครับ
ตอนนี้คือฟังฟังผมคนเดียว
อ๋อ
ตอนตอนพักยกเด็กฟังผมคนเดียว เด็กจะรู้เรื่อง
ถ้าคนสอนเยอะมันจะ
ถ้าถ้าคนสอนเยอะ เด็กมันจะไม่รู้จะฟังใคร
อ๋อ แล้วเห็นได้ขึ้นไปรับอาชีพด้วย สรุปแล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับพี่
ได้สามหมื่นครับสามหมื่นสามหมื่นครับ
สามหมื่นบาท ครับจากเซียนมวย
โอเค
จากพี่หนุ่มสองหมื่นแล้วก็พี่ยุทธสุราชหมื่นหนึ่งครับผม
ครับเอาฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงพี่ผลงาน
ครับ ฝากขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่ช่วยเชียร์ชัดใจครับ วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเค
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะ พูดพูดพูด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โอ้คุณบางไทยชนะจะใจแน่นอนเลยครับ
เป็นไงบ้างวันนี้หัวใจหัวใจเป็นไงหัวใจ
จะใจนี้ครับ แน่นอนเลยครับจะใจครับ
เต็มร้อยเหมือนเดิมไหม ปึ๊กปึ๊กเหมือนเดิม
มูวาครับมันได้จะมาอยู่ครับ
อ่า วันนี้เก็บชัยชนะอีกไฟต์หนึ่ง
ครับไม่ได้แต่ตายครับมูวาครับ
ไฟต์
อ่า muaythai วะ
อ่ามีอ้าวมีอะไรคุยถึงพ่อรันหน่อยไหม
ขอบคุณพ่อรัน
ออกพูดพอแล้วให้ชนะแล้วครับ
อ่า
โอ
ขอบคุณพ่อรันชนะแล้วครับผม
เค โอเคขอบคุณมากครับโอเคเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณพ่อรันชนะแล้วครับ พี่เพชร
สุดยอด สุดยอด
ถ่ายรูปไม่ถ่ายเออ
เอาเอายอด